คู่ไหนวะ มีคู่ที่เก้าคู่เดียวนะครับที่ชกสามนาทีพักสองนาทีนอกนั้นชกสองพักสองตามพรบกีฬามวยครับ คู่ที่สามครับ
นี่ฮะหน้าจอทีวีครับหน้าจอมีสถิติของทั้งคู่นะครับ ข้อมูลของทั้งคู่ครับไปดูมุมแดงครับคู่ที่สามต่อเนื่องกันเลยครับ มุมแดงก็คือเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยครับลูกศิษย์ของนพเดชสิทธิ์กวีครับอดีตแชมป์รุ่นใหญ่วิกหมอชิด ปัจจุบันอายุสิบสี่ปีนะครับจาก อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ก็ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยนพเดชมวยไทยครับที่จังหวัดบุรีรัมย์ครับชกมาสามสิบครั้ง ชนะยี่สิบแพ้เก้าเสมอหนึ่งครับ ผลงานช่วงหลังนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับชนะคะแนนเพชรสามเพชรมวยไทยครับ แพ้คะแนนเพชรสำริดสิทธิผู้พันตู่แล้วก็ล่าสุดชนะมงดาวช่องจอมพลาซ่า มาดูคู่ชกของเขานะครับมุมน้ำเงินครับนี่ก็เป็นอีกหนึ่งนักชกที่มาจากค่ายมวยสอเดชพันธ์นะครับ ศิลาชัยดาบชาญกองปราบครับ อายุสิบสามปีนะครับ จากสะเดาสงขลาครับ ฟิตซ้อมที่ค่ายมวยสอเดชพันธ์ มีพันตำรวจโทสุรเชษฐ์เดชพันธ์เป็นหัวหน้าคณะ นะครับป๋าโจลูกบอลใหญ่ครับผู้จัดการ ชกมายี่สิบห้าครั้งชนะสิบแปดแพ้เจ็ดนะครับ ผลงาน ไฟล่าสุดของเขาเลยนะครับ ชนะคะแนนเพชรวิชัยสออัธชัยครับก่อนนั้นก็ชนะซุปเปอร์แบงค์ใหญ่เชอร์ซีฟู้ดนะครับ และก็ชนะคะแนนซุปเปอร์เล็ก สอเพชรไพรัตน์นะครับโอ้โหสามฟอหลังชนะมารวดเลย
ครับ คะแนนคู่ที่สองของรายการออกมาเอกฉันท์สามเสียงนะครับจากธนพัฒน์เสือแก้วยุทธการแสงสีและก็ธนาชัยจำนงครับให้แดงสี่สิบเก้าน้ำเงินสี่สิบเจ็ด พันโทพีเคแสนชัยมวยไทยยิมครับเอาชนะดาวเด่นลูกบ้านใหญ่ไป ผ่านไปสองคู่นะครับขอบพระคุณผู้สนับสนุนครับ King Pro The Icon เพจมวยสด และก็ค่ายมวยพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
อ่ะ ที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ในขณะนี้ก็คือศิลาชัย ดาบชาญกองปราบนะครับหรือว่าเกียรติอาทิตย์แหละครับ ไอ้หนูดาวรุ่งจากภาคใต้นะครับสะเดาสงขลาครับผลผลิตของสนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ครับ ผลผลิตจากสนามมวยนานาชาติหาดใหญ่ส่งมาราวี เวทีชานเมืองแล้วนะครับ ศิลาชัยครับ ครั้งสุดท้ายเนี่ยชนะคะแนนเพชรโทจอนพรัตน์สิบหกพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบสามครับ ก็เรียกว่าเรือเวทีไปนานพอสมควรแล้วครับ ส่วนทางด้านของเพชรเด็ดฤทธิ์ ก็ชนะคะแนนเพชรสามนะครับพ่ายนอกยกสี่เพชรสำริดสิทธิผู้พันตู่ที่เวทีมวยสยามอ้อมน้อยอย่างนี้ครับ แล้วก็ล่าสุดชนะคะแนนมงดาวอย่างที่หนุ่ยเรียนไปนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ครับเอาละครับบนเวทีกรรมการผู้ชี้ขาดนะครับยุทธการแสงสีครับ เรียกมาชี้แจงกติกาครับถือว่าเป็นกรรมการดาวรุ่งนะครับให้คะแนนด้านล่างสามท่านประธานสุคนธปฏิภาค กติกาปิยวงศ์และก็สุรชาติใบสมุทรครับ
ก็เวทใหญ่ขึ้นมาครับจากสามสิบเอ็ดกิโลสามสิบเอ็ดกิโลครึ่งครับคู่นี้สามสิบเจ็ดกิโลครับ ก็ถือว่าเป็นดาวรุ่งอนาคตไกลทั้งคู่ครับ วันนี้มาโชว์ฝีมือให้ แฟนมวยที่ติดตามทางเพจมวยสด ดอท คอม ครับ ทาง YouTube มวยสด ดอท คอม เว็บไซต์ อาร์ ทู บี ดอท ที วี ได้ติดตามกัน ลองเชษครับเป่าคาถาครับ อีกหนึ่งคู่ วันนี้ส่งเข้าประกวดสองคนครับแพ้ไปแล้วหนึ่งครับคู่ที่ผ่านมามาดูอีกคนหนึ่งครับเพชรทางด้านศิลาชัย
อ่ะตามกันต่อครับ คู่ที่สามของการแข่งขันแล้วก็ของการถ่ายทอดสดนะครับเวทน้ำหนักใหญ่ขึ้นมาหน่อยครับ สองคู่ที่ผ่านมาดูกันที่สามสิบเอ็ดกิโลกรัมนะครับ คู่นี้ครับเพชรเดชฤทธิ์กับทางด้านของศิลาชัยครับใส่กันที่สามสิบเจ็ดกิโลกรัมนะครับ โตขึ้นมานิดนึง นั่นแหละครับ หัวนี่ก็ต้องบอกว่าอยู่ระดับเชือกเส้นที่สี่นะครับของเวทีพอดิบพอดีเลยครับ
มวยขวากับมวยซ้ายอีกคู่หนึ่งครับ เพชรเดชฤทธิ์นี่มวยซ้ายครับ นี่จากบุรีรัมย์เลยนะครับมาไกลหน่อยครับ ซ้ายยาวๆครับ ศิลาชัยมวยขวาครับอืมดูครับแข้งซ้าย โอ้นี่ทักทายก่อนเลยครับ ทักทายด้วยแข้งครับขวาคืนครับเต็มแข้งเหมือนกันครับ อ่า คนละแข้งแล้วครับมีให้เห็นแล้วครับอาวุธของทั้งคู่
ไม่ต้องรอนานครับ ปล่อยของเลยครับ ตัดล่างไปครับ ขยับ ง้างซ้ายขยับเข้าหาครับ เพชรเดชฤทธิ์กับศิลาชัยครับ ซ้ายเปรี้ยงเข้าไปครับยกบังครับศิลาชัย ดันตัดล่างสับศอกซ้าย
เอาละครับเราไม่เห็นฟอร์มของศิลาชัยนานแล้วนะครับ วันนี้เป็นการกลับมาไฟแรกในรอบปีเศษๆแล้วครับของทางด้านของศิลาชัยครับ เอาละครับไม่มีจาริตจาการไม่มีมารยาครับ ก็เรียกว่าปล่อยของกันแต่ตั้งแต่ยกต้นๆนั่นแหละครับขวามาซ้ายคืนครับตัดล่างเอาทางด้านศิลาชัยลงไปกองกับพื้นเวที
เกมเปิดเร็วครับยกแรกก็ สาดแล้วครับสาดด้วยแข้งครับ โอ้ดูเนื้อตัวของทั้งคู่ครับแน่นเปรี้ยจริงๆนี่ฮะแข้งขวาซ้ายคืนครับ อาวุธทันกันเหลือเกินครับคู่นี้ นี่ฮะพยายามเน้นที่ขาครับ แข้งซ้ายครับ โอ้โหนี่นี่นี่ เร่งเลยครับยกแรกของทางด้าน เพชรเดชฤทธิ์ครับหมดยกที่หนึ่ง
มาแบบดุดันเลยครับเพชรเดชฤทธิ์ ขอบคุณ คิงโปรดีไอคอนเพจมวยสดแล้วก็ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับ ขอบคุณแฟนมวยนะครับ ที่ร่วมด้วยช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สามช่องทางนะครับในการรับชมการถ่ายทอดสดอยู่ณขณะนี้ครับไม่ว่าจะเป็น YouTube มวยสด Channel Facebook เพจมวยสด ดอทคอม และก็ ดับเบิลยู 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 อาร์ ทู บี ดอท ที วี ครับ ถ้าเกิดเว็บไซต์ก็จะเร็วหน่อยครับ ไม่ดีๆเลยนานครับเข้าไปดูในเว็บไซต์ก็จะสะดวกกับทุกคนครับ เมื่อวานมวยรายการใหญ่นะครับที่สนามมวยเวทีราชดำเนินครับนั่นระดับมวยดังครับ มวยดังมวยค่าตัว หลายหมื่นค่าตัวเงินแสนครับ วันนี้ก็ มวยดังครับแต่ในเวทในวัยของพวกเขาครับนี่คือสุดยอดมวยเด็กแห่งแผ่นดินครับ ก็ต้องบอกว่าเก่งที่สุดในเมืองไทยแหละครับ แล้วก็ถ้าเกิดวันนี้นะครับได้รับการตอบรับจากแฟนมวยเป็นอย่างดีครับ ครั้งต่อไปครับก็จะมีจัดทุกเดือนครับ สำหรับทางด้านของเสี่ยเกมเทิดศักดิ์ เทศรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นนี่ดูตรงไหนครับว่าผลตอบรับดีครับในสนามมีโอคนก็หนาตาครับแต่ว่า ถ้าเกิดได้เห็นยอดคนดูครับผ่านทางแพลตฟอร์มของมวยสด Channel ครับ YouTube เพจมวยสด ดอท คอม แล้วก็ ดับเบิลยู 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 อาร์ ทู บี ดอท ที วี ครับเห็นคนดูเยอะนะครับแน่นอนครับ ครั้งต่อไปมีแน่นอน
อ่ะ ตามต่อครับยกที่สองครับอ้าวทางด้านของ เพชรเดชฤทธิ์นะครับ บิดเททิ้งลงไปครับ ซ้ายกับขวาครับ สิงห์อีสานกับภาคการใต้ยังไม่เคยเจอกันที่ไหนมาก่อนครับเพชรเดชฤทธิ์ลูกศิษย์ของนพเดชแหละครับนพเดชสิทธิ์กวีหรือว่านพเดชเซ็งเซมิวครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายเตะแล้วดันเข้าไปครับ อ่า เสียแขกพีเคครับประสบความสำเร็จจากการทำมวยแหละครับจากการเป็นหัวหน้าคณะผู้จัดการและเป็นโปรโมเตอร์ ส่วนลูกชายนี่ขอจัดมวยเด็กครับไม่จัดรายการใหญ่ขอจัดมวยเล็กๆแบบนี้ครับ
โอ้โหดูครับอาวุธแกดุดันดีเหลือเกินครับมีหมัดมีศอกครับอ้าวศิลาชัยพยายามโต้ด้วยเข่าครับ ชุดนี้ชุดนี้ของทางด้านเพชรเดชฤทธิ์ครับ โอ้โหเร่งเลยครับไม่ต้องดูชั้นดูเชิงกันเยอะ อ่ะผลักออกแล้วต่อยครับ
ดุดันจริงๆครับโอ้ยซ้ายครับเนี่ยครับ ไม่ต้องโอ้โดนแข้งขวามาครับ ขวาไปอีกทีหนึ่งครับศิลาชัยครับแทงเข่าขวาครับ โอ้จังหวะเร่งคืนก็ทำได้ดีเหมือนกันครับศิลาชัย
เอาละครับถึงแล้วนะครับท่านผู้ชมครับถึงแล้วครับ ถึงอาวุธถึงของแล้วครับเอาละครับปล่อยของกันอย่างเต็มที่แล้วครับเอาเข้าซ้ายยัดเข้าไปครับ ทางด้านของ นั่นแหละครับ ศิลาชัยครับ แม่ธรรมดาที่ไหนครับ เข่าขวาเสียบเข้าไปจี้ติดถึงตัวครับไม่เปิดช่องไฟให้กับทางด้านของเพชรเดชฤทธิ์ได้พลิ้วแล้วครับ
โอ้โหนี่แหละครับนี่แหละครับแฟนมวยครับมวยเด็กครับ ไม่ต้องดูชั้นดูเชิงจริงๆครับใส่กันเลยครับนี่ยกที่สองเท่านั้นเองนะครับ อ้าวศิลาชัยเริ่มมีอารมณ์ครับเดินบ้างครับช่วงปลายยก ต้นยกนี่เป็นของเพชรเดชฤทธิ์ครับโอ้โหเข่าแหลมเหลือเกินครับมาสองสามเลยครับโอ้โหชุดปลายยกของศิลาชัยครับ พักก่อนครับเดี๋ยวมามันกันต่อ
สอง
สองยกผ่านไปครับแฟนมวยครับโอ้เร้าใจเหลือเกินครับคู่ที่สามวันนี้ นี่แค่คู่ที่สามนะครับดูภาพช้าครับ
อ่ะ ดูกันอีกครั้งครับเนี่ยครับ คืนด้วยซ้ายแล้วครับทางด้านของเพชรเดชฤทธิ์ครับ ขยับแล้วก็โดนหมัดซ้ายเลยครับมาเลยครับทางด้านของ อ่า ศิลาชัยครับ ดาวรุ่งรุ่นใหม่ในสังกัดของรองเชษฐ์ครับ ดาวดังจากภาคใต้ครับนี่แค่คู่ออเดิร์ฟเท่านั้นแหละครับ และเดี๋ยวคู่ไฮไลท์ของค่ำคืนนี้ครับไม่ดูไม่ได้จริงๆนะครับ เบอร์หนึ่งอีสานเจอกับเบอร์หนึ่งภาคใต้เลยครับยอดเพชรเอกกับทางด้านของจักริดที่ผ่านมาใช้บริการกันมาแล้วสองครั้งนะครับ ไฟแรกยี่สิบเอ็ดกิโลกรัมครับไฟที่สอง ยี่สิบสามกิโลกรัมครับแต่ว่าวันนี้สามสิบสองกิโลกรัมครึ่งครับ อ่ะรองเชษครับรองเชษครับ อ่าเนี่ยครับนายตำรวจรักมวยจริงๆนะครับ
หมูอนามันครับมาเสริมครับ ติวเข้มอยู่ที่มุมน้ำเงินฮะ เซียนมวยชื่อดังอีกหนึ่งท่านครับ เอาละครับเราเห็นแล้วครับอาวุธของทั้งคู่โอ้มีดีทั้งทั้งสองคนเลยครับต่างฝ่ายต่างมีทีเด็ดครับ ช่วงปลายยกที่สองนี่จังหวะเสียบเข่าแหลมๆของศิลาชัยนี่มันเข้าตาดีเหลือเกินครับ แต่ยังเหลืออีกสามยกครับลุ้นกันยาวๆนี่ฮะแข้งซ้ายของเพชรเดชฤทธิ์ เอาละครับคนหนึ่งนอกคนหนึ่งในครับ ยกนี้ทีมงานสั่งลุยแล้วครับศิลาชัย จับในแล้วเสียบเข่าครับ อ้าวดูจังหวะจังหวะนี้กดคอลงมาครับเพชรเดชฤทธิ์ อ้าวกดลงมา กดลงมาตีได้ไหม ไม่ชัดครับ ไม่ชัดกรรมการแยก
โอ้สุดๆไปเลยนะครับคู่นี้ครับ หนึ่งสองไม่ทำให้ผิดหวังครับสามยังเดินต่อเนื่องโอ้ยต่อยซ้ายเตะซ้ายเตะซ้ายทีหนึ่งเจอเข่าขวาคืนครับ โอ้ไปโกรธที่ไหนกันมาครับเอาเตะซ้ายครับแทงเข่าซ้ายคืนแทงซ้ายมาซ้ายคืนไปแม่จะสับศอกไม่ได้ครับไล่แขนไม่ดี
เอาละครับวงในเห็นแล้วครับเข่าแหลมจริงๆครับศิลาชัย วงนอกของเพชรเดชฤทธิ์ครับ แข้งซ้ายยาวๆรอสกัดนี่ฮะคนหนึ่งเสียบคนหนึ่งหวดครับ อ้าว ไม่ยอมให้จับครับเพชรเดชฤทธิ์โอ้โหแข้งซ้ายเบิ้ลมาสามเลยครับสี่ครับ โอ้เอาละครับยังเกาะไม่ติดครับศิลาชัยอ่ะคืนมาหนึ่ง
โอ้โหน่ารักจริงๆครับทางด้านของเนี่ยครับเพชรเดชฤทธิ์เนี่ยครับดันแข้งซ้ายครับแล้วไม่ถอยด้วยครับ วงในล็อกเอาไว้ครับใช้แขนล็อกเอาไว้ครับโอ้โห สุดๆไปเลยครับ
อ่ายังต้องเดินต่อครับศิลาชัยครับพยายามจะเข้าไปเสียบแต่ว่าเพชรเดชฤทธิ์มีโต้ตลอดครับ ผลักออกแล้วหวดหวดแข้งซ้ายครับโอ้โหวิ่งไปชนแข้ง
โอ้เตะไม่เตะไม่เมื่อยเลยนะครับแต่ว่าทางด้านของศิลาชัยพยายามจะเดินเข้าไปเสียบเข่าครับบังเอาไว้ครับ เพชรเดชฤทธิ์บังเอาไว้ครับโอ้โหมวยคู่นี้ฮะ โอ้ถ้าเกิด เตะซ้าย เดือดจริงๆครับเสียบซ้ายมาซ้ายโต้เสียบซ้ายครับเตะซ้ายครับเตะซ้ายไปทีหนึ่งครับ
โอ้นั่นแหละครับ เสียงเฮยังอยู่นะครับประตูสวรรค์ยังเปิดอยู่ครับ อ่าดันแล้วเตะซ้ายแล้วครับทางด้านของเพชรเดชฤทธิ์ อ่า พักแป๊บเดียวครับให้นักมวยพักแป๊บเดียวครับแต่ภาพหน้าจอยังอยู่เหมือนเดิมครับ
โอ้โหไฟแลบครับ โอ้โหหนึ่งสนุกสองสนุกสามสนุกครับ นี่ถ้าเกิดมีรางวัลคู่ดูเดือดแห่งปี มีโอกาสได้ลุ้นเลยครับแบบนี้ครับเนี่ยครับเสียชายสุโขทัยครับ ก็พูดจาภาษามวยกับท่านเถลิงอยู่บำรุงครับ ผู้บริหารของเวทีมวยสยามอ้อมน้อยนะครับ ขอบคุณทางด้านของผู้สนับสนุนด้วยนะครับทำให้เราได้ดูมวยดีๆกันนะครับขอบคุณ King Pro The Icon เพจมวยสดและก็ค่ายมวย พี เค แสนชัยมวยไทยยิมครับภาพช้ายกที่ผ่านมา
จังหวะจะเข้าไปเสียบเข่าแล้วครับก็เน้นแผนวงในเลยครับชัดเจนครับแผนของเขาครับศิลาชัยโอ้โหแต่ว่ากว่าจะถึงตัวก็โดนทั้งแข้งซ้ายนี่ฮะของเพชรเดชฤทธิ์ครับแกเบิ้ลมาทีละสามสี่แข้งฮะไม่ได้เตะแข้งเดียวครับ โอ้โหสาดยาวๆครับเพชรเดชฤทธิ์
แข้งซ้ายต้องบอกว่าไว้ใจได้เลยครับ แต่ว่าเนี่ยครับจังหวะที่ทางด้านของศิลาชัยถึงตัวได้ก็ดันแทงครับ โอ้โห สามยกผ่านไปนะครับ เดี๋ยวเรามาติดตามความมันกันต่อครับ ยกที่สี่นะครับคู่ที่สามครับออเดิร์ฟนะครับออเดิร์ฟครับออเดิร์ฟของศึก P K Stage Of Youth นะครับ
ครับ
รายการมวยนัดยิ่งใหญ่ในวันนี้จัดกันที่ สนามมวยเวทีมวยสยามอ้อมน้อยครับ
ตัวเลขมาแล้วนะครับ ให้กับศิลาชัยดาบชาญกองปราบครับ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทครับโอ้โห ตัวเลขวันนี้สูงจัดเลย
อ่ะ
ต้องบอกว่าสูงกว่ารายการใหญ่อีกนะครับแต่ละคนแต่ละคนแต่ละคู่นะครับแต่ว่ายังทำไม่สำเร็จเลยครับเมื่อสักครู่ที่ผ่านมาพันโทครับดาวเด่นนั้นสามแสนเลยครับ
อืมอ่าดูว่าครับจะคว้าอาชีพก้อนโตได้ไหมครับศิลาชัยครับ นี่ฮะยังเกาะไม่ติดครับโอ้โหวันนี้เพชรเดชฤทธิ์ วงในแกตั้งแขนแกไล่แขนครับ ขึ้นคอครับแล้วโหนลงมาครับ โอ้โหวงนอกนี่ไม่ต้องพูดถึงครับ เตะระเบิดเถิดเทิงเลยครับนี่ฮะแข้งซ้าย จังหวะนี้หลุด เอาต่อยหมัดครับสาดคืน
แน่มีลูกเจ็บๆเยอะนะครับ นักชกมุมแดงครับ เพชรเดชฤทธิ์ โอ้แต่พยายามครับลูกพยายามก็อยู่ที่ทางด้านของศิลาชัยครับ แสนห้าละครับ ขยับเข้าไปครับ เตะขวาครับต้องถึงตัวโอ้ยแทงซ้ายดีครับแต่ว่าโดนหมัดเตะหลุดแทงเข่าซ้ายมาแทงไม่ค่อยถึง
อืมนั่นแหละครับแกไม่ถอยด้วยครับทางด้านของเพชรเด็ดฤทธิ์นะครับแข้งซ้ายหมัดซ้ายแล้วครับ ศิลาชัยต้องฝ่าดงแข้งซ้ายเข้าไปครับ ได้ระยะนี่แข้งซ้ายเนี่ยครับโอ้โหต้องบอกว่าเตะได้ดีเหลือเกินครับเหนียนตาแล้วครับดันแทงหมัดซ้ายครับแข้งซ้ายมาอีกแล้วครับ
โอ้ดูครับ คือเตะได้ทุกท่าครับเตะได้ทั้งระยะประชิดแล้วก็ ระยะห่างตัวครับ อ่าโอ้โดนเยอะครับแข้งซ้ายของ ศิลาชัยครับรับแข้งไปเยอะฮะนี่ฮะกว่าจะถึงตัวก็โดนตลอดครับ
แล้วเตะไม่เมื่อยด้วยนะครับนี่ครับเตะตั้งแต่ยกแรกครับ ทั้งเนี่ยครับทั้งมีแข้งมีหมัด โอ้แต่ว่าศิลาชัยก็ทนทายาทเหลือเกินครับไม่โดนไม่ใช่น้อยๆนะครับเนี่ย ถีบขวาเอาไว้ครับ เพชรเดชฤทธิ์งัดศอกขวาครับศิลาชัยยังหาวิธีอยู่ครับยังพยายามต่อเนื่อง
อืมนั่นแหละครับ ที่ผ่านมาเราเห็นแล้วนะครับว่าทางด้านของศิลาชัยโดนขนาดไหนนะครับแต่ว่าโดนแล้วอยู่ได้นะครับ อ่ะ พักก่อนครับพักก่อนครับ
นักมวยพักเราไม่พักครับ บรรยากาศนี่ค่อนข้างจะดีทีเดียวครับแฟนมวยครับ ดูภาพช้ากันหน่อยฮะ เตะซ้ายต่อยซ้ายแกนิ่งครับแล้วก็ยืนมวยนิ่งฮะแล้วก็ออกอาวุธเนี่ยเรียกว่าคมเลยทีเดียวครับ เตะซ้ายปักเข้าให้ครับ ศิลาชัยเองก็พยายามเดินแทงซ้ายนะครับ แต่ว่าเนี่ยครับเพชรเดชฤทธิ์ ก็แทงโต้ครับ แทงขวาก็ศิลาชัยมีลูกขู่ด้วยนะครับคือไม่ได้ปล่อยให้ศิลาชัยนี่เป็นฝ่ายเดินทำอย่างเดียวครับนอกจากขู่ด้วยอาวุธแล้วนะครับ ถอยออกถอยออกแล้วมีขยับเดินขยับเดินทำด้วย
ช่วงพักยกครับ เดี๋ยวดูว่าอาจจะมีแรงฮึดได้แค่ไหนแล้วครับทางด้านศิลาชัย โดนเยอะเลยครับ จนดูว่าเริ่มจะช้าลงไปเหมือนกันครับช่วงปลายยกที่สี่
นั่นแหละครับแต่ว่าโดนขนาดไหน หัวใจสอบผ่านแล้วครับทางด้านของศิลาชัยนะครับส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเรือเวทีไปนานเกือบสองปีครับ โชว์ฟอร์มครั้งสุดท้ายนู่นตั้งแต่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แล้วครับมาตามกันต่อครับบนเวทีครับ ยกสุดท้ายนะครับสองนาทีสุดท้ายต่อยกันสองพักสองครับ
เสริมหมัดครับยกนี้ครับ ก็ต้องแผนนี้เลยครับ แม่จะไปห่วงปั้มเข่าก็คงจะตามลำบากครับอ้าวต้องต่อยหมัดครับพยายามจะต่อยท้องต่อยหน้าครับ อ่าโอ้ตอนนี้นี่สาวเป็นการใหญ่ครับ แม่เพชรเดลิสเพชรเดลิสเพชรเดลิสโดนหมัดครับ อ้าวรัวเป็นชุดครับหมัดชุดนี้ของทางด้านศิลาชัย
โอ้โหนั่นแหละครับ หมัดขวาครับ แสนห้าครับดูนะครับแกสาวหมัดแล้วครับทางด้านของศิลาชัยแข้งซ้ายหวดไว้ครับแต่ว่าดูนะครับ โอ้โหดูสัญชาตญาณของการเป็นนักสู้ของทางด้านของศิลาชัยครับ
เอาละครับไม่อัดฉีดเยอะแบบนี้ต้องสู้ครับ อ้าว ลุยแหลกลุยแหลกครับตอนนี้ครับหมัดขวาครับ แหมมีโต้ครับมีโต้มีเถียงตลอดครับเพชรเดชฤทธิ์ครับแข้งซ้าย อ้าว พยายามถีบทำลายจังหวะครับ
คือ
โอ้ออกมาต้นน้ำนี่มาชุดใหญ่ๆครับศิลาชัย
ครับคือโต้นี่ไม่ให้ศิลาชัยได้ใจนะครับ โอ้สู้กันดีครับมวยคู่นี้สู้กันดีมากครับคุณผู้ชมครับ ถ้าเกิดได้ดูตั้งแต่ยกแรกนี่ต้องต้องชมเลยครับ พยายามออกอาวุธตั้งแต่ยกแรกเลยครับ ติดชึ่งน้อยมากครับจนถึงตอนนี้ก็ยังไม่หยุดเลยครับ เอาละครับแข้งซ้ายพยายามที่จะ เตะให้ ศิลาชัยหยุดแหละครับเพชรเดชฤทธิ์เนี่ยหมัดขวาหมัดซ้ายทักทาครับเตะตัดล่างถีบขวาครับโอ้รอบจัดมากครับเด็กคนนี้จำชื่อไว้นะครับ
ดูนะครับยังไม่หยุดเลยครับทางด้านของศิลาชัยครับ ความพยายามนี่ต้องบอกว่าสูงมากๆครับสูงปี๊ดเลยครับ จนนาทีสุดท้ายครับใส่เข้าไปครับแต่ว่าทางด้านของเพชรเดชฤทธิ์เนี่ยครับ มาแข้งซ้ายครับ แข้งซ้ายทำลายจังหวะแล้วครับเพื่อจะหยุดการเดินนะครับแต่ว่าศิลาชัยครับหัวใจแกไม่ยอมแพ้ครับโอ้ยสุดไปเลยครับ
โอ้สู้จนระฆังยกสุดท้ายดังครับ อ่าก็ ทำหน้าที่ของตัวเองได้เสร็จสิ้นแล้วครับเดี๋ยวรอผลการตัดสินของกรรมการครับ ใบสุดท้ายครับ หันไปที่มุมแดงครับเพชรเดชฤทธิ์นพเดชมวยไทยครับคว้าชัยกับจังหวัดบุรีรัมย์นี่ครับ ระบบหายใจยังสบายๆอยู่เลยนะฮะ
ติดตาม